นี่คือด่าน โหมีห้อยโหนอีกแล้วห้อยโหนตีลังกา น้องมินสู้ๆขอบคุณค่ะ ยากอยู่นะด่านนี้แล้วหนูจะไปเหลือรอดอะไรล่ะคะเนี่ย เอ๊ะ มันคือด่านที่เราพุ่งสู่ทะเยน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  <laughs> บนฟ้าอยู่ข้างบนเมื่อกี้หรือเปล่า โอ้ยคนเยอะ คนเยอะมากเลย วู้ วู้ โอ้ย ลูกบอลอุ้ยลูกบอลโดนฉันน่ะ ใจลูกบอล แล้ว วู้ วู้โอ้ แม่ ว้าวคนผิดอ่ะ วู้ บอก ปิ้วอ้าวแล้วเขาไปกันได้หมด โอ๊ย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 ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เออ เออเออเออ เฮ้ยรอบนี้ฉันไม่ได้ทะเยนฟ้า วู้ อ้าวแล้วฉันไปไหนอ่ะ มันคือด่านเดิมแสดงว่าด่านนี้เราเซียนอยู่นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนบอกว่าด่านนี้ยากนะแต่หนูชนะนะหนูชนะ อุ้ยสงสารเขานะ <laughs> มีคนบอกว่า มีปล่อยจอยแน่เลยด่านนี้ ไม่สิคะ เล่นได้อยู่ เฮ้ยตัวนี้น่ารักอะเป็นคิตตี้อะ ตัวนี้เป็นเหมือนแมวเลยน่ารักมาก